ด้วยคำว่า ฮักหลายตอนที่พี่เมา บ่เออแต่แล้วสิเมา
สวัสดีครับ
ยอมยอมคือคนสัมภา ยามบอกกินเหล้าเป็นจังได ต้องเก็บไว้ที่สำรองอารมณ์นี้จะต้องมีฉัน มาเป็นกับแก้มมาส่งสาราให้อายสุขสันต์ ได้รักเธอแค่วัน ได้เห็นหน้ากันแค่ วันเดียว ขอบคุณหลายๆเด้อ ให้อยู่ดีมีแห้ง ขอบคุณค่ะ วันนี้เอาได้ดังเด้อ เธอมาโลดแต่ว่า ต้องดังกว่านี้ สุดยอด คืออักอักเอ้ย หักหลายตอนที่พี่มา ว่าเออแต่แล้วสิมา ยอมยอมคือคนสัมภา ยามบอกกินเหล้าเป็นจังได
ไปทายข้างหน้าเนี่ยแบบ เน้นเน้นปากหวานนะขอทายไม่ตัวนี้เพราะคนมันมันไม่เห็น สักหนึ่งนาทีหนึ่งนาที
ต้องเก็บไว้ที่สำรองอารมณ์จะต้องมีฉัน มาเป็นกับแก้มผสมตาดาให้อายสุขสันต์ ได้รักเธอเพราะวันได้เห็นหน้ากันแค่ วันเดียว ขอเสียงหน่อยจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสุคนเด้อ ขอบคุณค่ะ บทเพลงต่อไปนี้มอบพิเศษสำหรับผู้หญิงหีเขียวทุกคนเลย ขอบคุณค่ะลูกขอบคุณนะคะ คนเจ้าชู้อยู่กองไหน ขอบคุณนะคะ ในใจอยากได้สองนะคะมอบพิเศษสำหรับทุกคนเลย คิดไว้ในใจ น้องก็ อยากได้ทั้งสอง แต่กลัวผิดเอียผิดพ้อง ผู้คนมองว่าบ่ดี ที่เลือกว่า แต่ยังเสียดายคน ตัดใจบ่ได้อีหลี หากอีสานคนเขา จากดวงชะตา อีอย่างน้องอาให้มาร่วมกัน ให้สองชายสุดที่รัก มาเป็นคู่ของฉัน ทำตัวบ่ได้ ในเมื่อหัวใจผูกพัน ต่างคนต่างก็สำคัญ แบ่งปันหักบ่ลงตัว อันเป็นไปได้ว่าจังได้ อยู่บ่มาดูตา แน่นอนอย่าคิดไป เออ หนึ่งหญิงสองชาย หักไอ้ลายจนละเมอตัว ไอ้สิว่าตัว กะซา เอาจังได้ดี นอนกับความหักเขา มาเมื่อนางเศร้า เฮ็ดเรื่องเอากะยานคนสาขอบคุณนะลูก มันเป็นไปบ่ได้ บอกตัวเองอยู่ตลอดเวลา น้องบ่เก่งปานนั้นดอกว่าเพียงแต่คิดว่า ในใจ อยากได้ สอง ขอบคุณลูกสาวนะคะ อยู่เมืองไทยสองอาทิตย์น้องรักนะคะ กลับเยอรมันแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะ ปีนี้ต้องหาคนโจมแล้ว คนเจ้าชู้ว่ายังไง เอาจังได้ดี นอนกับความหักเขา มาเมื่อนั้นเรา เอ็ดเออ กะยานคนสา มันเป็นไปบ่ได้ บอกตัวเองอยู่ตลอดเวลา น้องบ่เก่งปานนั้นดอกว่าเพียงแต่คิดว่า
ไลฟ์สดจ้า
ในใจ
สาว
อยากได้ สองหัวสามหัว สี่ ห้า แล้วแต่สิคิด ป้า ขนาดคนสุดท้ายแล้วแม่นบ่นี่
ฮะ
จะหลายปานนี้นะคะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆรายการที่สำคัญนะคะกราบขอบคุณไปยังเจ้าภาพด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องแฟนเพลง เอฟ ซี โตเกียวทุกท่านเลยนะคะที่มาให้กำลังใจมือนี้นะคะใจแม่พญานะคะอยากไปกราบตีนสุขคนอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเห็นบ่ได้นะคะแนบไปหลายตีนพะโล้นะคะ สวยๆผู้สาวสำหน่อยนวลจากดอกรักดวงมาล่า บัตรทาผู้เบาลากเขาป่า
ป้าเป็นคนสวย
ได้ บ่นอน้องสีแทนเขาได้บ่ ก็บ่ฮู้นั่นแล้วไปตกลงกันเอาเองแล้วเนาะ อันอีแม่แล้วว่ารอเพลงผัวเก่าในพนาแสดงว่าเป็นผู้ยิ่งใจบุญด้วยเนี่ย เออ
ๆป้า
ท่านในทุกอย่างท่านหอดผัวแล้วว่า อีนี่สิแม่ ป้าเจ้าผู้แม่ว่าแต่ว่า
สามสาว
โชคดีเด้อ
เดลิเวอรี่ เดลิเวอรี่
โช
ฟู้ดซัพพอร์ต
คดีเด้อผัว
ป้า
เก่า ไปอยู่น้ำเขา จะไปที่บ้านเรา ไหม น้องสิอดเอา
น้องอะไรนี่
สามี ก็ไม่เป็นตาย
น้องแก้ม
สิ่งที่เราเคยสร้างไปไว้
เอ อ
มันพอเราได้เราแต่ เมื่อเราเห็นคนอื่น ที่กว่านี้กลับไป ของเขาที่เราให้ใช้ แบ่งปันให้เขากินแน่ เพียงเศษอาหารยืนให้กันกอดไลกอดแชร์ เราไม่ใช่คู่แท้ที่แค่ผัวเขา
อำเภอแวงใหญ่ใช่ครับ
ยกให้เขา
แวงใหญ่ครับผมคนคนเป็นหมื่นเยอะมาก
ไป
คนเป็นหมื่นเลยวันนี้
ซ้ำผัวจะซื้อผู้ใดสิท่านเบิ่งเอ่ย ท่านบ่ไปแล้วห้ามสาบห้ามแซงห้ามให้น้องคนเขาแด้
ติดต่อจ้างนะครับโอเคครับ โทรมาเลยนะเพจโตเกียวนะครับจ้างได้นะครับ
และบทเพลงต่อไปนี้ลิขสิทธิ์ค่ายโตเกียวมิวสิกบอสบิ๊กมอบหน้าที่ให้แม่ เป็นผู้มอบความสุขให้พี่น้องแฟนเพลงห้อยใจบังไฟแสง มาลองต่อยได้หรอ ขอเสียงผู้สาวอกหักแน่เร็ว อกหักก็เหมือนรักไม่เป็นแต่ไม่ตายนะ สาวยโสธรใจหำหอนน้ำตาไหล ไปเดินยังไม่ปีการงาน บังไฟวิมานสมแท้ แงนเบิ่งองค์นางผู้องค์ทางทางแต่บ่เห็นแฟนอย่าผูกหัวใจใส่บังไฟแสงตกลงดินแก่ เด ใจ บังไฟ จวดจวดจวด ใจมันกันจะโดนบ่เห็นผู้บ่าวมันยังดาวตลอดตลอดน้องคือคนทำบ่น้องผู้บ่าวตาลาบาง คนออกดึงโดดเป็นวังไฟแสนน้องได้ยืนคอยแกนแม่มือเป็นทุกก้อนที่ป่าตั้งแต่บ่ได้สาดผู้สายอ่อนอมตะสักแต่น้ำตั้งตาหมายสัญญาให้เอาเถิดนา เสียงเสียงเสียง เสียงดังดัง ดัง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 ลงบ่บังคนสนังเสียงดังดังมาลงบ่บังคนสนังทุกแต่ยางไม่ได้เจอถึงอยากเป็นไอทุกแต่ไอใจเข้าใจ ใจใจ
หล่อมาก หล่อห้างแตกห้างแตน <laughs> เซเวมาก ภาษาอีสานคือเซเวมาก ไป
ไม่ดูลิกใช้ได้แล้ว
เออนิกกี้ไปกดแล้วไม่เป็นไรกลับไปไปบอก
มีคนไปปิด
ไปไปไป เอามันขาดหรอก เอาไปซ่อม
ขอเสียงหน้าเวทีจ้า
โอ้โอ้
ขอเราขาวส่งเสียงได้แล้ว
เลิศ
เราแลปานใดมาแต่ละวัน แกเราตาทองคอยคุณต้องมาใส่ใจเราอย่างใจ บางงานบางนั้นใจดอกที่พ่อได้เกี่ยวกับว่าตาลายนะพอโตกันมาดิ่งพุ่งตาเดี๋ยวมันตาไปตาพุ่งตาโต
พี่แก้มแกล้งหนู
ขอเสียงคนมีผัวเด็กเร็ว เรามาเรียนมาฝากรุ่นน้องกันนะ ช่วยกันนะคะ มาใจมาเมาน้อง เป็นเพียงกับน้องน้อง ไม่มองเอาไว้ในใจ เอาไหลสบตายามเขาผ่านมาผ่านไป เขานำแต่คำยิ้มให้ หัวใจ ดังที่แอบ อยากพูดแค่อยาก สิพอมีวันอยู่บ่ รุ่นน้องกะดัง ใจน้องมันเกินที่แน่ อยากเล่าออกไป ฝืนใจว่าหักน้องแท้ กะติดที่ตรงกันแน่ โอ้ อยากเด้
ขอบคุณนะครับ
เสียงเสียงเสียง เดี๋ยวเราต่อไปเต็มที่เลยนะ พี่โตเตรียมตัวนะจ๊ะ ใจได้ น้องสิมองกันได้ แต่ใจเคยคิดบ่สร้าง แต่สาธุแม่ ขันแม่นใส่แน่นกัน ให้โซเอาข้างที่เขาแต่ผัวผู้บ่าวผู้เขาละแต่ก็เลยไม่ได้จะสั่ง ขอบคุณค่ะ
ตั้งต่อคือบอก
ขอเสียงคนมีผัวเด็กหน่อยจ้า ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะขอบคุณเจ้าภาพด้วย ขอบคุณพี่พลอยเค้กไอศครีมด้วยนะคะ ขอบคุณคุณแม่ด้วย ขอบคุณนะคะ
เลิศ
ขอบคุณทุก
แปดหนุ่มรอ
เดี๋ยวพบกับการแสดงช่วงต่อไปเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
คุณแม็กซ์บุรุโตเกียวมิวสิกสวัสดีครับ
เขาไม่อยากแล้ว แม่เราคือหลอกเกินช็อตแรกไปเลย เราลืม มันมันหลายมือเนาะ ข่อยยังลืมเลย ได้ปะล่ะ เราไปจ่ายเงินไป จ่ายเงินไป ตีหนึ่งครึ่ง
ฉันลงซีนสองครั้ง
อ้านัดดี แม่มันอยู่หลายวัน
ไม่แม่แม่คณินเกินไป
ตั้งใจพูดแต่ว่าเกินแต่ว่าเกินอ่ะเพราะนะวันเนี้ย ใช่เพราะ มันก็ได้เสด็จ ใช่ ตอนนี้มามาจำไม่เท่าไหร่ มากกว่าไม่ก็ต้องจ่ายก่อนได้ไง
แต่ว่าแต่ว่าที่ผมพิมพ์ไปรายละเอียดนะคือต้องจ่ายก่อนทำการแสดงสามวัน
ใช่ เพราะ
แล้วนี่นางนางนางนี่บอกว่าอาจารย์ที่มาส่งเลย แต่ว่างาน วันเลย
พี่ดวมเอาน้ำให้เนี่ยพี่ดวม พี่ดวมเอาน้ำให้หน่อย น้ำเปล่า ไม่มียี่ห้อ ระวังไอ้ดมตัวที่อย่าดม
อยากไปละคนเขาแจ้งกันไหนล่ะ ได้ถามไปหนึ่งแล้วแมนบอลอ่ะ ช่วยดอกแค่ซ่า แมนจากหญิงเนี่ยยังจะโตมาก
อะไรแม่
ดีแท็กยากสำหรับคุณ
เปลี่ยนซา ชั่วโมงเดียวก็แล้วดอก ย่างไปงานมันลำบากอีกสิบงานเจอแล้วสี่ห้างาน
ใช้เบอร์เดิมได้ไหมแต่เปลี่ยนเครือข่าย
ได้ ก็ไปบอกไปบอกปลายทางเลยบอกวันทุกคนแหละว่า ขอเบอร์เดิมเขาโทรประสานกันเอง
โทรไปบอกยกเลิกดีแท็กจะติดร้านโปรบักเลิศมาให้เฮาอยากเอาเปลี่ยนเครือข่าย พรุ่งนี้ไปทำดีกว่า
พรุ่งนี้อำเภอพรุ่งนี้อำเภออะไรนะอำเภออะไรพรุ่งนี้อำเภอคงเหรอ บอสวันที่สี่คืออะไรวันที่สี่อะไร
วันที่สี่เราเปลี่ยนไปลงคูเมืองไหมครับเราลงไปข้างหน้า
เปลี่ยน เปลี่ยนวันนี้เหรอเพิ่งเปลี่ยนเหรอ
คูเมืองอยู่ติดกับหนองจองห้องเนี่ย มันติดกับหนองจองห้องใกล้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 
เอาแล้วโปรโมททันไหมล่ะ โปรโมททันบอ
มันโปรโมทตั้งแต่มันใส่ตั้งแต่หมู่บ้านมา อยากอยากเป็นมาแล้วเดิมต้องก่อน
เฝ้าเฝ้าอัปเดตคิวคิวงานเฝ้าอัปเดต เปลี่ยนตั้งแต่ ฮะ ปาด ดำมาก
ดำมาเลยยันยันว่าเขาตีเฮ้ยเอาอันนี้เดี๋ยวเอาวาใส่นี่มา
ส่งมาล่ะ
เป็นบาเลต้าเลย เมื่อคืนพักกระลบคุบกันอยู่ มื่อนี่ฟอนงามๆพ่อวะเพราะว่าส่วนสูง
มาแล้วสิบแปด ได้ประมาณเขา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 ทำโชว์สามวัน วันวันวันที่แปดน่าจะได้ใช้
แต่ก็อยากแต่ก็อยากซ้อมกับแดนเซอร์ด้วย
ต้องซ้อมต้องเต้นตามเขาได้หมด
แม่
มาโชว์เดียว
โชว์เดียว เงาอีกแล้ว ยันว่าดัง
ไป ให้เลยก็ ให้ตัวดิ
ได้อยู่บอก
ได้ ไปเลย
ว่าอย่าเองเนี่ย ว่าอย่าเองเนี่ยมือน่ะมันอย่าละมันเลยนะมันคือแบบ
เอาอย่าอย่าไฟนี่ล่ะ
เห็นปะ
แต่ฉันกดให้แต่ฉันกดให้
โอ้ยพอลาวะ
เขาให้เลทไหมล่ะ เลทได้บ้าง ตัดเตยเอา อีกเพลงละอีกสองเพลงบอก วันนี้อย่าลืมเข้ากลุ่มปิดนะครับให้กำลังใจครูจูนี่หน่อยนะครับ บอสบิ๊กขึ้นตอนอีกทีหนึ่งคือตอนเต้ยลานะครับ บอสบิ๊กขึ้นประมาณช่วง ตีหนึ่งกว่า มันใช้แล้ว พรุ่งนี้เจอกันนะครับผมที่อำเภออะไรแม่พรุ่งนี้ แปด
อำเภอ ไม่อำเภอเมืองบอกบอเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
งานฟรีไหมเหรอพวกนี้
พรุ่งนี้อำเภอคงจังหวัดนครราชสีมา
อำเภอคง อำเภอคงนะครับพรุ่งนี้ ขึ้นแล้วจะได้ดูต่อไหมต่อครับเดี๋ยวผมลงไลฟ์ผมก็ไปให้ดูต่อเลย เดี๋ยวเจอกันในกลุ่มปิดนะครับบ๊ายบายเจอกันในกลุ่มปิดเด้อ